สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ดินแดนสวรรค์ของเหล่าคนเถื่อน Banshee ความเดิมตอนที่แล้วคือการบุกหนักของแรบบิทหลังจากที่รู้ว่าลูคัสอยู่ในเมืองก็ไม่รอช้าที่จะยกพวกบุกเข้ามาใน Banshee เขาเริ่มจากลักพาตัวแม็กซ์นั่นกดดันให้ลูคัสไม่มีทางเลือก เขายอมเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้คนที่เหลือปลอดภัย แต่พอทุกคนรู้เรื่องก็คงไม่มีใครปล่อยให้ลูคัสเผชิญชะตากรรม แคลรี่นำทีมบุกมาช่วยลูคัสได้สำเร็จ แต่หลังจากนี้จะเป็นยังไง เมื่อเจ้าหน้าที่ FBI เจอศพของนายอำเภอตัวจริง และแรบบิทยังมีชีวิตรอด เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามาขัดจังหวะกวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวพอ การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 250,000 Account และสำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดซีซั่นในบ้านของลูคัส เขาหมดสภาพไปหลายสัปดาห์ แต่หลังจากฟื้นตัวเขาก็เริ่มฟิตร่างกาย เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อวันหนึ่งแรบบิทจะกลับมา คือมันผ่านมาแล้วหลายสัปดาห์ครับ ซีรีส์ไม่ได้เล่าละเอียดมาก แต่จะค่อยๆเผยออกมาผ่านบทสนทนา ตำรวจยังหาตัวแรบบิทไม่เจอ กอร์ดอนกีดกันไม่ให้แคลรี่เข้าบ้าน ไม่ให้เจอหน้าลูก นานวันเข้า เธอก็เริ่มคิดถึงชีวิตธรรมดาอันแสนน่าเบื่อ ส่วนรีเบคก้าหลังจากที่ระเบิดโรงแรมทิ้ง ความรู้สึกผิดก็เริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจ เธอกลับมายังชุมชนบ้านเกิด แต่งตัวตามกฎเพื่อที่จะเดินเข้าไปขอโทษครอบครัว เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย แต่ความเป็นจริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เธอรู้แล้วว่าตัวเองเพิ่งบึ้มท่านนายกเทศมนตรี บาปนี้ไม่สมควรได้รับการอภัย ในตอนนั้นใครพยายามเกลี้ยกล่อมให้หลานใจเย็น บอกว่าเราไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในตึก ไม่ใช่ความผิดเรา และสำหรับโลกภายนอกการล้มตายถือเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ารับไม่ได้ก็กลับไปทำไร่ซะ ซึ่งชีวิตแบบนั้นมันน่าเบื่อเกินไปสำหรับสาววัยรุ่น รีเบคก้าเลือกอยู่กับลุงไคต่อ ช่างหัวความรู้สึกผิด ช่างหัวท่านนายกเทศมนตรี ขณะเดียวกันจอบกับลุงชูก้าก็ตามมาเก็บกวาดความลับของลูคัส พวกเขาย่องเข้ามาในห้องชันสูตรตามหาศพของนายอำเภอลูคัส แล้วก็เอาไปหมกไว้ในป่าเหมือนเดิม แต่รอบนี้จะเป็นป่าที่อยู่ห่างไกล และจากบทเรียนครั้งที่แล้วคือต้องขุดให้มันลึกๆหน่อย พอเรื่องมันใหญ่เกินตัว ส่วนกลางก็เลยส่งคนมาช่วยเจ้าหน้าที่ดีนเซเวีย เขาชื่อจิม อย่างแรกที่ดีนพาจิมมาดูก็คือศพ3ศพที่เจอในป่า 2คนนี้ชื่อชาวกับเดลมอน พวกเขาเป็นคนท้องถิ่น แต่ศพที่3ที่เราเจอฟันของศพหายไป หลายนิ้วมือถูกลบ และเมื่อ2วันก่อนมีคนบุกเข้ามาขโมยศพ รายละเอียดเล็กน้อย จิมเป็นพวกหัวล้านเอาเรื่อง ขนาดพนักงานสั่งห้ามเขาก็ยังสูบ แต่ส่วนที่เป็นประเด็นคือจิมไม่ได้สนใจขยะพวกนี้เลยสักนิด อย่างเดียวที่เขาสนก็คือเรื่องของมิสเตอร์แรบบิท จิมเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมารวมตัว เอมเมตบล็อก เคลลี่ แคลรี่ และนายอำเภอลูคัส คนสุดท้ายนี่แหละที่จิมรู้สึกคุ้นหน้ายังบอกไม่ถูก จุดประสงค์คือแจ้งให้ทุกคนทราบว่านี่จะเป็นการสืบสวนของ FBI และจิมอยากรู้ทุกอย่าง รายละเอียดปลีกย่อยเราคงรู้กันอยู่แล้ว เพราะงั้นขอสรุปให้แบบง่ายๆ เริ่มจากนักฆ่าของแรบบิทบุกมายิงใส่กรมนายอำเภอ แต่นักฆ่าพวกนั้นก็โดนเก็บโดยฝีมือใครก็ไม่รู้ จากนั้นลูคัสก็เอาตัวเองเข้าแลกเพื่อให้แม็กปลอดภัย พอแคลรี่รู้เรื่องเธอก็เลยบุกไปช่วย โดยได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนตำรวจ ในมุมมองของจิมทุกอย่างมันดูย้อนแย้งไปหมด แถมเขายังเป็นคนตรงๆ ถามหมดไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว ถามแคลรี่ว่าคุณได้นอนกับนายอำเภอหรือเปล่า เพราะจากประสบการณ์ผู้ชายที่ยอมตายเพื่อคนอื่นก็มักจะมาจากเรื่องรักๆใคร่ๆนี่แหละ ต่อให้พวกเขาจะช่วยกันปกปิด แต่จิมกลับมองออกอย่างง่ายดาย พวกนี้มีความลับ และเขาจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ ยังไงใช่ไหมครับ หลังสอบปากคำเสร็จเขาก็เริ่มแจกข้อหา ลูคัสไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในคืนที่เกิดเรื่อง ยอมคืนปืนกับตานายอำเภอ มีเจตนาช่วยเหลือพลเรือนที่เกือบถูกฆ่า และเท่าที่จิมทราบ ลูคัสไม่มีส่วนรู้เห็นในการปะทะ ดังนั้นจิมถือว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยินดีด้วยคุณได้เป็นนายอำเภออีกครั้ง ส่วนบล็อกเขาเป็นผู้ดูแลในคืนนั้นเพราะงั้นต้องรับผิดชอบ ทัณฑ์บน 18 เดือน และเขียนรายงานการประพฤติ คนที่เหลือโดนไปคนละ 12 เดือน บล็อกต้องไม่พอใจอยู่แล้วครับ แต่ก็คงดีกว่าโดนปลด ดูเหมือนจิมจะเป็นคนดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเขาวางหมากเอาไว้หมดแล้ว เป้าหมายแท้จริงคือมิสเตอร์แรบบิทหมอนั่นไม่เคยโผล่หัวออกมา แต่ไงอยู่ดีๆถึงมาสนใจเมืองบ้านนอก เขาเชื่อว่าความลับต้องอยู่ที่นายอำเภอกับแคลรี่ และหมากตัวสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเธอ แคลรี่สารภาพว่าเธอเป็นลูกสาวของแรบบิทจิมก็เลยยัดข้อหาครอบครองอาวุธปืนทั้งๆที่เธอใช้มันเพื่อปกป้องลูก คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ ยังไงซะคนที่ยอมตายเพื่อแคลรี่คงไม่หนีไปไหน แค่จิมหาเรื่องส่งแคลรี่เข้าคุก ยัดทัณฑ์บนใส่เพื่อนตำรวจ ทุกคนก็จะกลายเป็นเหยื่อล่อ นับตั้งแต่เกิดเรื่องของแรบบิทหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปพอสมควร แคลรี่ถูกกีดกัน อยู่บ้านไม่ได้ เธอก็เลยต้องมาเช่าโรงแรมเล็กๆ ลูคัสได้กลับมาทำงาน และทุกครั้งที่มีเวลาว่าง เขาก็มักจะวางแผนทำอะไรแสบๆเสมอ ในที่สุดพวกเขาก็ได้ปล้นรถขนเงินของคาสิโนสักที แบบว่าคนมันต้องกินต้องใช้ งานนี้จะมีจ็อบแคลรี่แล้วก็ลูคัส แผนคือให้จ็อบปลอมตัวเข้าไปเป็นคนเฝ้าเงิน หาจังหวะเปิดประตูแล้วก็โกยเงินออกมาตอนที่รถอย่างวิ่ง แต่มันก็มีปัญหาอยู่บ้าง คนขับได้ยินเสียง พวกเขารู้แล้วว่ากำลังโดนปล้น หนึ่งในนั้นโผล่ออกมายิง กดดันให้พวกลูคัสต้องทิ้งภารกิจ ซึ่งมันได้ผลแค่แรกๆ จะเอาทั้งทีลูคัสต้องปล้นให้คุ้ม เขาโดดกลับเข้าไปในรถ โยนถุงใส่เงินออกมาให้ได้มากสุด และเมื่อถึงจุดที่วางแผนไว้ ลูคัสก็โดดกลับมา ขับรถฉีกไปอีกเส้นทางเพื่อหนีเอาตัวรอด เหมือนจะสลัดผล แต่อยู่ๆก็มีสาวที่ไหนไม่รู้บิดมอเตอร์ไซค์มาไล่ล่า เธอไม่พูดอะไร ชักปืนได้ไล่ยิงอย่างเดียว กลุ่มของลูคัสพยายามยิงสวน แต่สุดท้ายพวกเขาก็พลาด ยางรถถูกยิง เสียหลักจนพุ่งเข้าข้างทาง สาวคนนั้นไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เธอควักปืนกลไล่ยิงลูคัส จนไม่เหลือโอกาสให้สวนกลับ โชคดีที่จ็อบมีแผนสำรองเสมอ หากเกิดอะไรผิดพลาด ลุงชูก้ากับรถตู้จะตามมาช่วย นั่นเปิดโอกาสให้พวกเขาหนีรอด แต่ก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป ทุกคนเอาแต่คิดถึงชีวิตตัวเอง มีก็แต่ลูคัสที่วนไปหยิบเงินมาได้ถุงหนึ่ง ส่วนคนที่ตามล่าก็ไม่ใช่ใครหรอกครับ เธอคือโนลา น้องสาวแท้ๆของอเล็กซ์ เรื่องนี้ทำเอาแคลรี่ถึงกับหัวเสีย เธอข้องใจจัดว่าพวกนั้นรู้ได้ไงว่ารถขนเงินอาจถูกดักปล้น ข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่า ซึ่งอะไรแบบนั้นไม่มีแน่นอน จ็อบเช็คทุกอย่างหมดแล้ว และอย่างน้อยๆ พวกเขาก็ได้ค่าเหนื่อยมาประมาณ150,000ว่าแต่แคลรี่มาร่วมวงได้ไงใช่ไหมครับ เรื่องมันก็ง่ายๆ โดนไล่ออกจากบ้านและที่ทำงาน เธอกำลังถังแตก นี่จึงเป็นงานเดียวที่เธอทำได้ และภายในไม่กี่ชั่วโมงอเล็กซ์ก็ส่งคนมาเก็บกู้เงิน เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องมาถึงหูกรมนายอำเภออยู่แล้วครับ เงินทั้งหมดอยู่ครบหายไปแค่ถุงเดียว และเท่าที่อเล็กซ์มีข้อมูลพวกนั้นไม่ธรรมดา ภาพจากกล้องวงจรปิดใช้ไม่ได้ เซิร์ฟเวอร์ล่มเมื่อตอนเช้า ข้อมูลสำรองก็โดนไวรัสรูดไปจนหมด แถมเส้นทางที่หัวขโมยเลือกใช้ยังเป็นเส้นทางที่รู้จักกันเฉพาะคนในพื้นที่ รู้แบบนี้ลูคัสค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย แต่คนที่ต้องเดือดร้อนจริงๆ ยังไงก็หนีไม่พ้นอเล็กซ์ ถึงเขาจะเป็นหัวหน้าเผ่า แต่ก็ต้องแบกรับแรงกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ ห้องประชุมเริ่มเกิดความกังวล รอบที่แล้วก็ล้มเหลวในการสร้างโรงแรม ไหนจะเรื่องที่โดนปล้นเงินไปสดๆ พวกเขาไม่เห็นด้วยกับวิธีบริหารกิจการของอเล็กซ์ เขายังเด็กเกินไป ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้คิดแบบนั้น และทางออกสำหรับปัญหาพวกนี้มันง่ายซะยิ่งกว่าง่าย หลังจากนั้นไม่กี่วันกอร์ดอนก็รับหน้าที่กล่าวคำไว้อาลัยกับทุกคนในเมือง Banshee ก็เหมือนกับเมืองอื่นๆ เรามีด้านมืดและความลับของเรา แดนยังหนุ่มเกินไปสำหรับตำแหน่งนายกเทศมนตรี และแน่นอนยังหนุ่มเกินไปที่จะตาย มีบางอย่างบังคับให้เขาต้องสู้เพื่อความดีและความยุติธรรม ระหว่างนั้นซีรีส์จะตัดสลับสถานการณ์ของแต่ละฝ่าย กอร์ดอนเครียดมากที่ต้องแยกทางกับภรรยา ต้องดูแลลูกสองคนไม่ให้พวกเขามีปมด้อย จ็อบนั่งนับเงินที่ได้จากการทำงาน ถึงจะไม่ได้มากแต่มันก็ช่วยให้พวกเขาอยู่ต่อไปได้อีกสักระยะ และแคลรี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะตัดขาดจากลูกๆ เช่นเดียวกับลุงชูก้า ทุกวันนี้เขาก็ยังคิดถึงภรรยาที่จากไป มันเป็นช่วงที่ทุกฝ่ายกำลังเข้าสู่ช่วงขาลง กลางดึกวันเดียวกันลูคัสก็มานั่งดื่มในบาร์ของลุงชูก้า ซึ่งแกมีคำถามกวนใจนิดหน่อย นายไม่สงสัยบ้างเหรอว่านายจะโชคดีไปถึงเมื่อไหร่ อาจถึงเวลาแล้วที่นายควรไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆได้แล้ว เอาอัญมณีพวกนั้นไปขายซะ มันจะทำให้นายไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลก ไม่ใช่ว่าลุงชูก้าพยายามไล่ เขาแค่เป็นห่วง ไม่ช้าก็เร็วต้องมีคนรู้ว่าลูคัสเป็นใคร ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้เป็นอะไรที่เรียบง่าย แคลรี่คือทุกอย่างของลูคัส หากไปจากที่นี่เขาก็ไม่เหลืออะไรเลย แต่ในคืนนั้นโนลาน้องสาวของอเล็กซ์ก็เข้ามานั่งข้างๆ ชวนคุยกันไม่กี่ประโยคแล้วก็ไม่รอด ถึงปากจะบอกว่าลืมแคลรี่ไม่ได้ แต่เรื่องบนเตียงนี่ไม่พักเลย ต่อเนื่องกันในตอนที่ 2 เปิดเรื่องกันที่คลับเต้นระบำหนึ่งในธุรกิจของไคลพอกเตอร์บล็อกมาโผล่ที่นี่เพราะเขามีเรื่องอยากคุยด้วย พอเข้ามาบล็อกก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่นั่งสำนึกผิดอยู่ต่อหน้าไข่ สภาพหน้ายับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขากำลังมีปัญหา แต่เขาไม่กล้าที่จะฟ้องมันกับเจ้าหน้าที่ บอกว่าแค่โชคร้ายหกล้มระหว่างทาง แต่ขอเข้าเนื้อหาหลักสองศพที่นายพรานเจอในป่าบล็อกได้ข่าวว่าพวกเขาทำงานให้ไข่ เขาก็เลยอยากรู้รายละเอียด ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกครับ บล็อกคิดว่าเป็นฝีมือใคร แบบว่ามีเรื่องผิดใจอะไรกัน ซึ่งคำตอบคือเขาไม่รู้ อย่างเดียวที่รู้คือสองคนนั้นหายไปในวันที่นายอำเภอลูคัสเข้ามาในเมือง และก็อย่างที่เรารู้กันตอนนี้อเล็กซ์กำลังซวยหนัก ห้องประชุมเริ่มมีความกังวล โรงแรมโดนระเบิด รถขนเงินโดนดักปล้น หากเขาไม่ทำอะไรเลย ทุกคนก็จะรวมหัวกันโค่นอเล็กซ์แต่ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ตัดภาพมาที่เคลลี่ก่อน ตอนนี้จะชุลมุนนิดหนึ่ง เพราะงั้นขอไปแบบเร็วๆ ชายคนนี้ชื่อบลิส แฟนเก่าของเคลลี่ก่อนที่เธอจะมาเป็นตำรวจ เขามักจะเรียกเธอว่าเจ้ากระรอกน้อย แบบว่ามันน่ารักดี แต่ส่วนสำคัญคือพวกเขาสองคนจบกันไม่ค่อยสวย บลิสรักในการใช้ความรุนแรง เคลลี่ทนไม่ไหวก็เลยขอแยก ตอนนั้นเคลลี่แจ้งความไว้ด้วยครับ ศาลก็เลยมีคำสั่งห้ามเข้าใกล้ ซึ่งเรื่องนั้นมันก็ผ่านมาแล้วหลายปี บลิสรู้สึกผิดนิดๆ เขาอยากขอโทษ อยากคุยแบบเปิดใจ เมื่อเร็วๆนี้ญาติเขาเพิ่งชวนมาทำงานสร้างสระว่ายน้ำใน Banshee เงินเดือนดีมีสวัสดิการ แต่การจ้างงานนี้จะไม่เกิดขึ้นหากยังมีคำสั่งห้ามเข้าใกล้ คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ เรื่องมันผ่านมาแล้วหลายปี เคลลี่ก็เลยเริ่มใจอ่อน เธอเชื่อว่าเวลาจะเปลี่ยนบลิสให้ดีขึ้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาจะเป็นการพิพากษาคดีของแคลรี่ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย ต่อให้เธอจะอธิบายเหตุผล แต่นี่คือหมากที่จิมวางไว้ ผู้พิพากษาตัดสินโทษจำคุก 30 วัน ให้เวลาเธอ 3 วันสำหรับจัดการเรื่องภายในครอบครัว ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับเคลลี่ในช่วงนั้นขออธิบายแบบสั้นๆ ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เป็นตำรวจ ส่วนบลิสเขาเป็นพวกขี้หึงที่ชอบใช้ความรุนแรง พอมีหนุ่มคนอื่นเข้ามายุ่งกับแฟนสาวเขาก็เลยใส่ซะ แม้กระทั่งเคลลี่ก็ซวยไปด้วย และในปัจจุบันลูคัสก็ได้รู้เรื่องราวนี้จากคำบอกเล่าของเอมเมดเขาออกแนวเป็นห่วง แต่เคลลี่ก็ไม่อยากให้นายอำเภอมีเรื่องกังวลเพิ่ม เรามาเข้าเนื้อหาสำคัญกันดีกว่า ทุกอย่างจะเริ่มต้นที่โรงเชือดของไข่ เขาแค่มาดูความเรียบร้อย แต่ไม่นานก็ได้รับสายจากอเล็กซ์ เขาบอกไว้แค่ว่า ไม่ว่าด้วยวิธีไหน ผมต้องทำให้คุณเรียนรู้ซะบ้าง ว่าควรอยู่ให้ห่างจากคาสิโนของผม จากนั้นก็บึมรถขนวัวของบริษัทโดนระเบิดกระจุย ซากวัวนี่ลอยมาเต็มเลย C4 แท่งนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องโรงแรมอย่างเดียว แต่มันรวมถึงเงิน150,000ที่ถูกปล้น อเล็กซ์อยากได้คืนและเขาต้องได้ ใช่ครับ อเล็กซ์คิดว่าใครเป็นหัวขโมย เจ้าตัวนี่ถึงกับงงเลย และยังไม่หมดแค่นั้น เป้าหมายต่อไปคือรีเบคก้า คืนนั้นเธอกำลังไปหาลูคัส แบบว่าคนมันคิดถึงให้ทำไงได้ แต่เธอก็ถูกทหารนาวิก3คนเข้ามาพูดจาลวนลาม พอรีเบคก้าไม่เล่นด้วยก็เริ่มถึงเนื้อถึงตัว รีเบคก้าพยายามสู้กลับ แต่ลำพังผู้หญิงตัวเล็กๆ ไม่อาจสู้แรงชาย3คนได้ เว้นแต่โนลา เธอเข้ามาซัดพี่ๆนาวิกซะเรียบ รีเบคก้าหลงดีใจได้สักพักก่อนจะโดนยาสลบตบเข้าเต็มหน้า จริงๆ ความคิดนี้ไม่ได้ออกมาจากหัวอเลส โนลาเห็นว่ารีเบคก้าสำคัญต่อไคเห็นว่าพี่ชายกำลังถูกกดดันก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย ถึงการลักพาตัวจะไม่ใช่อะไรที่ดีนัก แต่วิธีนี้จะทำให้ไคหันมาสนใจ และพอหลานสาวหายตัวไปสถานที่แรกที่ไคตามหาก็คือบ้านของลูคัส เขาดูร้อนใจมากกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา ถามไปตรงๆว่ารีเบคก้ามาที่นี่หรือเปล่า กับคนอย่างไคน่ะ อธิบายไปก็เสียเวลา ลูคัสก็เลยแนะนำให้เขาลองโทรหาเธอก่อน เป็นอีกครั้งที่ทั้งสองได้คุยกัน และเหมือนว่าอเล็กซ์จะเริ่มเห็นด้วยกับวิธีการของน้องสาว เขายื่นข้อเสนอไปว่าเอาเงิน150,000มาคืนก่อนเที่ยง แล้วรีเบคก้าจะปลอดภัย ซึ่งไคเบื่อแล้วที่จะพูดเรื่องเงิน เขาตอบกลับด้วยอารมณ์ที่เดือดพล่าน ฟังให้ดีนะสำหรับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นายจะสำนึกว่าไม่ควรมาตอแยกับฉัน และเมื่อเวลานั้นมาถึง นายจะร้องขอความเมตตา นายหาเรื่องใส่ตัวแล้ว แต่ก่อนที่อเลสจะกลายเป็นคนดวงซวย ลูคัสซวยก่อน ไขสั่งให้เขาตามหารีเบคก้า ถึงลูคัสจะไม่มีอำนาจในพื้นที่ของชาวอินเดียแดง แต่บุญคุณต้องตอบแทน เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนลูคัสเป็นหนี้ชีวิตไคบางทีนี่อาจถึงเวลาแล้ว ระหว่างที่รีเบคก้าถูกจับ อเลสมีเรื่องอยากคุยกับเธอนิดหน่อย เขาเคยเจอรีเบคก้าในงานเทศกาล ครอบครัวเธอขายพาย และตอนนี้เธอได้ทิ้งพวกเขามาใช้ชีวิตกับครอบครัวอีกแบบ บอกตรงๆน่าเสียดายเหมือนกัน เขาเองก็ชอบพายพวกนั้นซะด้วย บทสนทนาอาจไม่ได้สำคัญอะไรมาก ท่าทางตั้งหากที่เป็นประเด็น รีเบคก้าไม่กลัวอเลส กล้าต่อร้องต่อเถียงใช้คำพูดยอกย้อน ต่อให้เขาจะพยายามเค้นถามเรื่องระเบิดโรงแรม ก็ได้คำตอบกลับมาแค่ว่า ลุงของฉันแค่ขายเนื้อ ไม่ปล่อยให้รอนาน ลูคัสบุกเข้ามาในคาสิโนของชนเผ่า โดยมีจ็อบช่วยเคลียร์ระบบรักษาความปลอดภัย ไม่ได้เข้าด้านหน้าตรงๆ เน้นอ้อมเข้าทางห้องครัว และจากแบบแปลนอาคารที่จ็อบมีอยู่ มันช่วยให้ลูคัสเลี่ยงหมัดไปได้เยอะเลย แต่ไม่ว่าเส้นทางจะดีแค่ไหน เขาก็ไม่อาจลอดผ่านประตูที่มีการ์ดเฝ้า ก็คงต้องมีการลงไม้ลงมือกันบ้าง และหลังจากคนแรกที่ลูคัสซัดไป คนที่2ที่3ก็ตามมาเรื่อยๆ งานนี้ห้ามใช้ปืน เพราะมันอาจดึงดูดให้เจ้าหน้าที่จิมหันมาสนใจ กว่าจะฝ่าฟันไปได้นายอำเภอของเราก็ยับเอาเรื่อง โดนหมดทั้งหมัดทั้งกระบองเหล็ก ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าลูคัสจะเข้าถึงตัวอเลส เขาเจอโนลาอยู่ด้วยครับ ยังไม่ทันหายช็อกก็โดนแย่งปืนไปซะแล้ว แต่การที่เขาทำงานให้ไข่ไม่ได้หมายความว่าเป็นขี้ข้า อเลสลักพาตัวผู้หญิง เรื่องมันก็แค่นั้น ข้อเสนอคือคืนตัวรีเบคก้า แล้วทั้งหมดนี้จะถือเป็นเรื่องเข้าใจผิด จริงๆอเลสจะยิงลูคัสทิ้งเลยก็ยังได้ แต่เขาใจไม่แข็งพอจะมีเรื่องกับตำรวจ และหลังจากนี้อเลสจะหันไปเล่นแบบซึ่งหน้า ก่อนที่ลูคัสจะพารีเบคก้ากลับบ้าน เขาก็อยากเตือนไว้ด้วยความหวังดี ใครอาจจะดูเหมือนคนดี แต่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ รีเบคก้าก็เลยตอบกลับ งั้นให้ฉันไปอยู่กับคุณสิ ลูคัสคิดว่าเธอแหย่เล่น แต่ผมว่ารีเบคก้าเอาจริง เสร็จแล้วนายอำเภอก็พารีเบคก้ามาส่ง ในส่วนของหนี้บุญคุณถือว่าเป็นอันหายกัน แต่ส่วนที่ยังคาใจคือใครกันล่ะที่ปล้นรถขนเงิน กับหลานสาวก็เรื่องหนึ่ง แต่ใครไม่มีวันลืมที่อเลสมาระเบิดหน้าโรงงาน เขามองหาโอกาสเหมาะๆตอนที่อเลสกำลังเล่นสนุกกับสาวในอ่างอาบน้ำเขาเดินเข้ามาในบ้านคนอื่นได้เหมือนเดินเข้าบ้านตัวเอง จากนั้นก็เอาซากวัวที่เหลือมาเทใส่ หากนายเข้าใกล้หลานสาวฉันอีก จะไม่ได้มีแค่เลือดวัว มันจะเป็นเลือดของคนในครอบครัวนาย ก่อนที่แคลรี่จะเดินเข้าคุก เธอพยายามเข้าไปคุยกับเดว่าแล้วครับ แต่มันยากเกินกว่าที่หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งจะเข้าใจ เดว่ายังคงมีปมที่แคลรี่โกหก เพราะว่าเธอปกปิดแม็กถึงต้องไปเสี่ยงอันตราย เอาเป็นว่าคนในครอบครัวไม่มีใครอยากยุ่งด้วย แคลรี่ก็เลยต้องมานั่งเมา ตอนนั้นก็มีลูคัสนี่แหละที่คอยปลอบใจ บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น แถมเขายังรับหน้าที่พาแคลรี่มาส่งถึงหน้าเรือนจำ ลูคัสรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเข้าไปข้างในแล้วต้องเจออะไรบ้าง แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากพาเธอมาส่ง ยืนมองด้วยสายตาที่สุดแสนจะเป็นห่วง กลับมาที่เรื่องราวของเคลลี่ โดยความที่บ้านโดนเผา เธอก็เลยซื้อรถบ้านสักคันมาใช้เป็นที่อยู่ชั่วคราว แต่ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่บลิส เขาแอบตามเธอเข้ามาทำอาหาร ทำเหมือนกับว่าทั้งสองคืนดีกันแล้ว ซึ่งสำหรับเคลลี่ไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ เรื่องโหดร้ายที่บลิสทำไว้มันยากเกินกว่าจะลืมเลือน เธอพยายามไล่เขาออกจากบ้าน แต่แทนที่จะออกไปดีๆ ไม่ครับ บลิสยังเชื่อว่าเขาจะทำอะไรกับเธอก็ได้ ก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่มีทางสู้ เป็นแค่ยายกระรอกตัวน้อย พอลูคัสกลับมาถึงกรมนายอำเภอ เลขาสาวก็วิ่งมาแจ้งเรื่องด่วน จริงๆ เคลลี่ควรมาเข้ากะรอบดึก แต่นี่ก็ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว ลูคัสอดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยตามมาเช็ค และพอเปิดเข้าไปในบ้าน เขาก็ไม่พบความผิดปกติอย่างอื่น นอกจากสีหน้าท่าทาง และแผลที่อยู่บนแขนของเคลลี่ มันเป็นคำตอบให้ลูคัสว่าแฟนเก่าของเธอยังไม่เลิกตามรังควาน เขาถามแค่สั้นๆ ว่ามันพักอยู่ที่ไหน แคลรี่มีท่าทีลังเลนิดหน่อยก่อนจะบอกไปว่า เขาอยู่ที่มอเตอร์ลอสใกล้ๆกับบ้านญาติของเขา จากนั้นซีรีส์จะตัดสลับ2เหตุการณ์ไปพร้อมๆกัน วันแรกที่แคลรี่อยู่ในเรือนจำก็เป็นเรื่อง เจ้าถิ่นชอบแซวเธอว่านางบาร์บี้แบบว่าอยากได้ แคลรี่ไม่เล่นด้วยไม่อยากมีปัญหา แต่ท่าทางของเธอนั้นมันหยิ่งเกินไปไม่ถูกใจเลย ช่วงเวลาเดียวกันเคลลี่ก็ขับรถมายังโรงแรมแห่งหนึ่ง โรงแรมที่โดนระเบิดนั่นแหละครับ และจริงๆแล้วบลิสไม่ได้อยู่ที่มอเตอร์ลอสอะไรนั่น เคลลี่แค่อยากเคลียร์ปัญหาด้วยตัวเอง จากนั้นสองสาวก็ใส่กันยับ ทั้งตำรวจทั้งนักโทษ ถึงจะต่างคนต่างสถานที่แต่ลึกๆพวกเธอมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกัน ความรุนแรงนี้ไม่ใช่เพื่อสนองอารมณ์หรือระบายความโกรธแค้น พวกเธอแค่สู้เพื่อที่จะปกป้องถิ่นที่อยู่ของตัวเอง ส่วนบทสรุปผมว่าคุณคงเดากันได้ เจ้าถิ่นกับบลิสโดนอัดจนปางตาย ไม่ถึงชั่วโมงลูคัสก็ตามเคลลี่มาถึงโรงแรม ดูจากสีหน้าแล้วเขาคงภูมิใจในตัวเธอใช้เล่น จากนั้นก็มีเรื่องให้เคลลี่แปลกใจ ลูคัสจะช่วยเหยียบเรื่องนี้ให้เป็นความลับ และไม่ต้องกังวลเรื่องของบลิส เขาจะไม่พูดและจะไม่กลับมาเหยียบ Banshee ความใจดีไม่เข้าเรื่องมันทำให้ลูคัสได้ใจเคลลี่ไปเต็มๆ ซึ่งไม่ต้องบอกคุณก็น่าจะรู้ว่ารายต่อไปจะเป็นใคร เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน หลักๆ ในตอนนี้จะเป็นการมาของเจ้าหน้าที่พิเศษจิม เขามีเรื่องส่วนตัวกับแรบบิทชนิดที่ไม่สนอย่างอื่นเลย ปล่อยทุกคนที่มีส่วนในการนองเลือด ส่งแคลรี่เข้าคุกไปคนเดียว นั่นก็เพื่อใช้เธอกับลูคัสเป็นเหยื่อล่อ จะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อีกฝั่งจะเป็นความบาดหมางระหว่างไคกับอเลสสองคนนี้เริ่มหนักข้อ แรกๆด่าไปไปมาๆเล่นระเบิดกันแล้ว และดูเหมือนงานนี้ลูคัสจะเข้าไปมีส่วนแบบไม่ได้ตั้งใจ เขาวางแผนขโมยเงินเอาไว้ใช้เอง ซึ่งนั่นทำให้อเลสคิดว่าเป็นฝีมือใคร เรื่องราวนี้จะวุ่นวายได้ขนาดไหน เจอกันในตอนหน้า และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี